น นะครับ นี่ ไปแล้วไปเลยนี่ ไปเลยครับ หนึ่งนับหนึ่งนับสองนับสาม เรียบร้อย วันนี้น้องต้นข้าวน่ารักมากนะวันนี้ ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนี่นะฮะ เราต้องขออนุญาตให้เป็นระเบียบนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อจะได้ทั่วถึงทุกคนนะขออนุญาตนะฮะที่เราได้จัดกันเป็นระเบียบนิดหน่อยนะฮะ ขอบคุณทุกคนเลยฮะที่ รักครอบครัวชาตรีเนี่ยหอมกันนะรวมพลคนรักชาตรีนะครับ เรียบร้อยนะครับ เชิญครับเชิญครับ ไม่ต้องแซงคิวกันนะฮะได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆทุกคนได้หมดนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยเชิญครับเชิญครับ
วันนี้นะครับก็ถือว่างานเรา เซอร์ไพรส์นะครับก็คือน้องต้นข้าว นะครับ ก็ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับเพชรเม็ดนี้นะครับ
ของกาญจนบุรี
ของกาญจนบุรี นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับว่า ลูกสาวคนนี้นะครับวันนี้ก็เหมือนเป็นเสมือนลูกสาวนะครับเพราะ เท่าคนที่สามของผม อายุเท่าสามคนลูกสาวคนที่สาม
12
เขา12นะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ ต้นข้าวได้พูดไปแล้วนะครับขอบคุณ บรมครูนะครับอาจารย์บทเพลงทุกเพลงที่ น้องต้นข้าวได้นำมาร้อง นะครับ หลายๆท่านนะครับก็อาจจะเห็นในโซเชียลนะครับที่มาโจมตีมาโน่นนี่นั่นนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่รักน้อง รักลูกสาวคนนี้นะครับ ก็เวลามีคน เรียกอะไรนะไลฟ์สดหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย
ใช่
อย่าเอาลูกสาวของเรานะครับไปเปรียบเทียบกับบรมครูนะครับเพราะวันนี้ น้องนะครับกำลั จะเริ่มนะครับจะเริ่มในคำว่า จะเป็นศิลปิน วันนี้ เด็กคนนี้นะครับ เจียมตัวตลอดนะครับว่าเขาก็เป็นแค่นักร้องประกวด นะครับนักร้องประกวด ที่รายการดนตรีชิงทุน ให้โอกาสเขาได้ไปร้อง แล้วด้วยจังหวะนะครับจังหวะด้วยที่ เขาเรียกว่าคน เขาเรียกนะมี
มีพรสวรรค์มีดวง
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จะเป็นนักร้อง
ใช่ครับแต่วันนี้ดีใจอย่างนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นิว นะครับอาจารย์นิวนี่คือเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เราได้สัมผัสกันตั้งแต่ ตอนที่ทำวงดนตรีโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับในการ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
ชิงช้าสวรรค์
วันที่9กรกฎาคมนี้เดือนหน้าเจอกับน้องต้นข้าวที่วัดหัวรัง
อ๋อวัดหัวรัง
วัดหัวรัง
อ๋อดอนเจดีย์นี่เอง
ดอนเจดีย์นี่เองวันที่9เดือนหน้า
พี่น้องดอนเจดีย์เนอะวันที่9นะ ไปครับไปเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเรานะครับคนเมืองกาญบ้านเรา
วันที่9นี้นะพบกับน้องต้นข้าวได้
ครับ ครับ ก็เมื่อกี้นะครับก็เลยถึงบอกนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยครูนิวคือใคร คือครูนิวนี้คือเป็นอาจารย์สอนทำดนตรีนะครับแข่งชิงช้าสวรรค์ของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ ตั้งแต่น้องต้นข้าวยังไม่ดัง ตั้งแต่น้องต้นข้าว
แถวนะเข้าแถวถ้าไม่เข้าแถวจะถ่ายไม่ทั่วกันนะฮะ ขออนุญาตเข้าแถวนิดหนึ่งนะครับ ทุกงานที่ผ่านมานั้นถ้าต่างคนต่างถ่ายรุมกันถ่ายแล้วจะ ไม่ได้ภาพสวยแล้วก็จะไม่ได้ภาพทุกคนด้วยนะฮะถ่ายแล้วก็ออกเลยถ่ายแล้วก็เดินออกเลยนะฮะ ขอความกรุณาร่วมมือสักนิดหนึ่งนะฮะใครๆก็อยากถ่ายภาพกับน้องต้นข้าวเท่านั้นด้วยความรักด้วยความเป็นดูน้องต้นข้าวนะฮะเชิญครับเชิญครับออกเลยนะฮะ ขออนุญาต พี่ป้าป้านะอาไม่หอมแก้มน้องนะฮะ ห้ามหอมแก้มน้องนะฮะ โอเค ขอบคุณป้าป้าแม่แม่ นะ จะเร็วจะเร็วฮะเดี๋ยวให้เวลาครึ่งชั่วโมงให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะอาจารย์นิวนะ โอเคนะครับ มาเลยมาเลยนะครับมาเลยนี่ นี่ไป ไปเลยออกเลยนะครับนี่จะได้ภาพสวยทุกคนครับ เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวเชิญเชิญเจี๊ยบเชิญ กันตามา เด็กๆมาลูกมา ด้านบนนี้เจ้าภาพ ชุดเดียวนะฮะด้านล่างเข้าแถวเลยนะครับเข้าแถวเลยนะฮะ เพื่อจะได้เร็วและเป็นระเบียบจะเร็วขึ้นนะ ถ้าเราต่างคนต่างถ่ายแล้วมันจะช้าภาพออกมาก็จะไม่สวยนะ
อายุถึง100ก็ต้องเข้าแถวครับรอเหมือนกัน
กดไลค์กดไลค์นี่
เปิดกล้องไว้เลยครับอย่ารีรอ
mini heart mini heart mini heart นี่ความรักความรัก นี่ จบด้วยเพลงชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนจากน้องต้นข้าวปรบมือน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะ ฮะ โอเคเอาภาพหนึ่งภาพหนึ่งเดี๋ยวลงด้านล่างเลยโอเค ใจเย็นนะใจเย็น FC พ่อพ่อแม่แม่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะถ้าเราเข้าแถวเป็นระเบียบจะถ่ายภาพได้เร็วและได้สวยด้วยนะครับ โอ้โหระวังลูกระวังลูก ตรงนี้เลยลูกต้นข้าวมาเลย ด้านล่างเลยลูกด้านล่าง
ตั้งแต่น้องต้นข้าวเข็นตู้ไปร้อง
คนทั้งประเทศรู้จักจังหวัดกาญจนบุรีโดยครูนิวนี่แหละชิงช้าสวรรค์
เนี่ย ก็เลยบอกว่าวันนี้คนจะมาบอกเฮ้ยครูนิวคือใครอะไรยังไง มันบางทีวันนี้นะครับคนเรามันเริ่มดังเนี่ย ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรนะครับแต่วันนี้อยากให้พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้รับรู้นะครับว่าครูนิวนี้นะครับเป็นคนที่เสียสละนะครับเสียสละมากมาย แล้ววันนี้นะครับขับรถพาน้องไปทุกงานนะครับทางจังหวัด นี่ผมโทรจองลอยกระทงว่าไงมา
ไม่ว่าง
ไม่ว่างไประยองค่ะวะ
ไประยอง
เราเลยบอกว่าโอ้โหระยองมันไกลจันคอนเสิร์ตได้ไหมเอาเจ้าเมืองกาญได้ไหม
คนระยอง
ไม่ได้รับปากไว้แล้ว นะครับก็ดีใจนะครับวันนี้เรา มีทั้งคุณย่าที่ ให้การเขาเรียกว่าให้การ สนับสนุนน้องนะครับตั้งแต่รถเข็นนะ
ตั้งแต่รถเข็น
ไอ้ไม่ใช่รถเข็นดิไอ้ตู้เนี่ย
ตู้ลาก
ไอ้ตู้ยกเนี่ยแล้วไปร้องไอ้
ใช่ ตามตลาดนัด
ใช่ นะครับแต่วันนี้จังหวะด้วยคำว่าวาสนาของน้องนะครับแล้วก็ ความสามารถของตัวน้องเองนะครับเด็กอายุ12นะครับ ก็ขอให้น้องนะครับเดินทางแบบนี้นะครับขอให้ไป ให้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าให้โด่งให้ดัง
ให้โด่งให้ดัง
นะครับแล้วก็พาคนในประเทศไทยมาเที่ยวจังหวัดกาญ เนี่ยคุณย่านะครับเนี่ยคนที่ใส่หมวกนี่คือคุณย่านะครับ ดูกันแล้วกันครับแต่งตัวเนี่ยครับดูนะครับ เมื่อกี้ถามคุณย่าคุณย่ามีบ้านอย่างคุณย่าบอกอย่าไปเชื่อเลย